กลับเข้ามาสู่รายการ Sport Talk with กูรู ในเบรกที่สองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าเบรกนี้ ที่เราเคยสงสัยว่าโค้ชต๋อยตอนนี้ทำอะไรอยู่
ครับ
อะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวแจ้งแฟนๆคลับอีกทีนึง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าผู้สอน
อืม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ครับ
อ่าก็ เข้ามาได้ประมาณสักเข้าปีที่สองครับ
อืมนะฮะแล้วก็นี่ก็คือผู้จัดการทีมแล้วก็
ครับ
กัปตันทีมอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับอ่าผู้จัดการทีมครับ
ครับ
ครับขอสวัสดีนะครับผมอาจารย์วิสุทธิ์พฤกษปัญจนะครับตำแหน่งผู้จัดการทีม ชมรมฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ครับผมอ่าแล้วอีกคนหนึ่งคือกัปตันทีม
ผมชื่อฟุกประภัสสรเกณฑ์รงค์นะครับ เป็นกัปตันทีมฟุตบอลมอกรุงเทพครับ
อืมนะฮะ มันเข้ามาได้ยังไงโค้ชต๋อยเข้ามาทำได้ยังไง
เอ่อถ้าถ้าถ้าเกริ่นไปอ่ะคือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ย
ครับ อืม
หลังจากที่ผมกลับไปทำอ่ากลับจากตราด
อืม
ตอนนั้นทำดิวิชั่นหนึ่งตราด
จริงๆคือหลายคนไม่รู้เนี่ยไปไปดูประวัติได้โค้ชต๋อยนี่ทำในทีมใหญ่ๆเกือบเกือบทั้งนั้นเหมือนกันไม่ได้เล็กๆเลย
ครับ ครับ
อ่า
ก็ กลับจากตราดมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็มาปราจีน
อืม
มาปราจีนเนี่ยทีนี้ อ่าปราจีนยูไนเต็ดเนี่ยมันมันมันตกชั้นจากลีกไป
ครับ อืม
ก็ไปเล่นในระบบอเมเจอร์ลีก
ครับ
อ่าเราก็เลยมีความคิดว่าเออ จะทำอเมเจอร์ลีก
อืม
เพื่อให้เด็กๆเนี่ยมันเล่นกันอะไรกันเงี้ย
อืม
อ่าโดยมีเด็กที่ปราจีนบ้างแต่มีไม่เยอะมีไม่ครบ
ครับ ครับ อืม
เราก็จึงแบบเสาะแสวงหาแบบ
อืม
พวกพวกพี่ๆน้องๆเราอะไรเงี้ยที่ที่พอจะรู้จัก
อืมอืม อืม
เกิดเอิญมา โทรหาอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ย
ครับ
ท่านก็เคยเป็น match commissioner อะไรซึ่งซึ่งมีความสนิทคุ้นเคยกันดี
อืม ครับ
เกิดท่านตอนนั้นก็คุมทีมวอลเลย์อยู่ยังไม่ได้คุมทีมฟุตบอลท่านก็พาทีมไปแข่ง
อืม อืม ครับ อืม
ที่มหาลัยรังสิต
อืม
เปิดไปรู้จักแล้วก็ไปเจอ
ครับ
ก็เลยไปเอ่ยถามกันว่า มีนักฟุตบอลที่มันในนี่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ้ามีดิพี่แบบนักเตะมันยังว่างอยู่ยังไม่ได้นั่นอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยกลายเป็นว่าที่ไปที่มาเลยว่าก็เลยเอานักเตะของม.กรุงเทพเนี่ย
ครับ อืม
ชุดเนี้ยมาเล่นอเมเจอร์ลีกในนามปราจีนยูไนเต็ด
อืม อืม ครับ
แล้วก็ผสมกันในปีนั้นก็เล่นเล่นกันมา
อืม อืม
มันก็เลยเหมือนกันกลายว่ามันมีบุญคุณต้องทดแทนอ่ะ
อืม
มันพอเรามาอยู่แล้วในในในช่วงนั้นเนี่ยม.กรุงเทพเนี่ย อ่าก็จะมีโค้ชที่ทำอยู่ก่อนนั้นคนหนึ่ง
ครับ
ในการทำ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยก็มานั่งเป็นประธานพัฒนาเทคนิค
อืม
แล้วก็ให้โค้ชก็ทำไป
อืม
เราก็ทำไปเมเจอร์ลีกเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป อ่าไม่ได้ขึ้นชั้นหรอกแต่เข้าไปรอบสุดท้ายจนเข้าไป
ครับ อ่า
แต่ก่อนนะเมเจอร์ลีกเนี่ยเล่นภาคตะวันออกเนี่ยมันจะมีโซนบนกับโซนล่าง
อ่าใช่ครับ
อ่าเราได้แชมป์อ่าโซนบน
ครับ
เราก็ไปตัด
อ่า
ชิงกับโซนล่างแต่เราก็ไปไม่ถึงที่สุดไม่ได้เลื่อนชั้น
ครับ อืม อืม
ก็จึงจึงเหมือนกับว่าอะไรเหมือนทางมองเทพเนี่ยเหมือนมีบุญคุณกับกับเราว่าเออ
อืม อืมอืม
ให้นักเตะเรามาเล่นแล้วก็คุยกับอาจารย์พอดีในจังหวะปีนั้นน่ะ
อืม อืม ครับ
มันก็เป็นจังหวะที่ โค้ชคนเก่าเนี่ยเขาก็มีภารกิจในการที่จะทำอย่างอื่นอยู่
อืม อืม อืม
เขาก็ออก
อืม
ทีนี้ออกเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มี ผู้สอน
อืม
เราก็เหมือนตกบันไดพลอยโจรอ่ะเมื่อไม่มีใครเราก็ต้องเหมือน
อ่า ก็ต้องรับไว้ก่อน
ก็ต้อง มาช่วยกันรับผิดชอบ
ครับ ครับ
โดยที่ ก็มีพวกท่านอาจารย์พวกอาจารย์
อืม
อาจารย์อาคมสมุทรโคจรอาจารย์บังเราเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็พี่บอยอาจารย์อนุโพธ
อืม ครับ
สุพรรณพานิชเนี่ย
อืม
ซึ่ง มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วกับฟุตบอลแล้วก็อาจารย์วิสุทธ์เนี่ยแล้วก็มีอาจารย์แจ็ค
อืมอืม อืม ครับ อืม
อีกคนนึงอะไรเงี้ยอาจารย์สุทธินันท์เนี่ย
อืม อืม
คือ เราก็เลยเราเหมือนก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆก็เลยแบบมาร่วมมือกันอ่ะมาทำงาน
ครับ อืม อืม
มันก็โดยรวมกับพวกนักเตะ
ครับ
ที่มันเป็นนักเตะก็เหมือนลูกหลานเราแล้วที่มันอยู่เนี่ย
อืมอืม อืม
เราก็เลยมามามาทำตรงนี้ก็เลยอยู่แบบ
อืม
ก็เลยคิดว่าแล้วประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ย
อืม
เราเองก็ไม่ได้ไปยื่นโปรไฟล์หรือไม่ได้ไปหาทีมเลยแบบ
ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับว่าพออยู่กับเด็กๆแล้วก็เริ่มมีความผูกพันเราก็เลยเหมือนกับว่า
อืม อืม
ก็อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนจนอาจารย์วิสุทธ์เนี่ย
อืม ครับ อืม
เข้ามารับในตำแหน่ง เป็นผู้จัดการทีมที่ดูแลฟุตบอลเนี่ย
ผู้จัดการทีมอืม ครับ
และท่านอาจารย์บังเนี่ยอาจารย์อาคมเนี่ย
อืม
ก็เกษียณตัวเองเนี่ย
อืม
ก็ ก็จึงว่าประมาณว่าในเมื่อเราไม่มีใครเราก็อยู่เพื่อที่จะช่วยสอนพวกเด็กๆให้มันแบบ
อืม อืม
ให้มันไปเผื่ออนาคตอาจจะไปเล่นลีกเล่นอะไรเนี่ยเราก็เลยเนี่ยมันจึงเป็นที่ไปที่มาหรือว่ามาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ อืม อ๋ออืมถามผู้จัดการทีมบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับสภาพ ที่เราต้องเข้ามาบริหารทีมของอ่าเอาตรงๆก็คือเด็กอ่าทีมของมหาลัยมันจะมีความแตกต่างกับสโมสรอาชีพอยู่พอสมควร
ครับ
เรา ทำหน้าที่อะไรบ้างแล้วเราต้องทำยังไงบ้างให้เด็กฟังเรา
ครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับก็ก็ตอนที่มารับผู้จัดการทีมบอลโดยโดยอาจารย์อาคมและอาจารย์บังนะฮะซึ่งซึ่งท่านเกษียณไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ให้ผมมารับผิดชอบแทนของอาจารย์อนุโพธซึ่งอีกท่านหนึ่งก็เกษียณ
อืม ครับ
อดีตนักบอลทีมชาติก็ก็หนักใจนะครับหนักใจตรงที่ว่าอย่างฟุตบอลเนี่ยของเราเนี่ยมันไม่เป็นลีกอาชีพ
อืม
ลีกอาชีพหมายความว่าเล่นในลีกใหญ่ๆที่สามที่สองเมียนเดือน
ครับมีเงินเดือนมีสวัสดิการอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ครับ ของเราเนี่ยเรารับผิดชอบในส่วนของของนักกีฬาทุนจริงๆ
ครับ
ที่ที่เรามีอยู่
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ได้ปิดกั้นอย่างคุยกับพี่ต่อยอยู่ตลอดนะฮะหัวหน้าต่อยโค้ชต่อยอยู่ตลอดว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
ใครที่มีสโมสรจะไปเล่น
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีนะครับไม่ว่ากระบี่ เอฟ ซี นะฟันดี้เดยี่หวา
อืม อืม
ปีวิทย์เสมอเหมือนไปเกษตรศาสตร์เราก็ให้ไป
อืม อืม
ในระดับทีสอง
ครับ
นะครับทีสามทีสามก็มีพวกเค้กคูนะสายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราก็โอกาสให้ไปหมดทุกคนให้ไปเล่นหมดนะครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
ซึ่งซึ่ง ก็ก็หน้าที่ของผมบทบาทของผมเองนะหนึ่งสิ่งสำคัญของผมก่อนก็คือหนึ่งคุณต้องเรียนทุน
ครับ
คุณต้องเล่นให้กับมหาวิทยาลัย
อ่า
นะครับแต่บังเอิญว่าด้วยสถานการณ์โควิดสองพันสิบอ่าสองโควิดสิบเก้าเนี่ย
อ่า ครับผม
เกิดขึ้นมา
อืม
กีฬามหาลัยก็งด
อ่า
ฟุตบอลอุดมศึกษาก็งด
ครับ
ครับ
นะครับ หน้าที่ของผมต่อมาที่คุยกับนักศึกษาหรือคุยกับพี่ต่อยว่าคุณต้องเรียนให้ได้ด้วยการเรียนเป็นสิ่งสำคัญของของเรานะครับที่ที่ที่ต้องต้องต่อยอดต่อไป
อืม อืม ครับ อ่า
เพราะผมคิดเสมอว่าคุณไม่ได้เล่นฟุตบอลไปตลอดชีพของคุณแน่นอน
อ่าถูกต้องครับ
การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญของนักกีฬาทุนทุกๆชนิดกีฬาของมหาลัยกรุงเทพแน่นอน
ครับ อืมอืม อืม
นั่นคือคือความหวังที่ตั้งไว้ว่าว่าเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
นะครับแต่ว่ากับพี่ต่อยเองเนี่ยก็ก็ก็ได้ร่วมกันมาก็คือส่ง นอกลีกอะเนาะที่ที่ของของที่จัดขึ้นมา
อ่า ครับผม
ซึ่งซึ่งโดยน้ำพักน้ำแรงของของพี่ต่อยจริงๆแล้วก็มหาลัยเองก็สนับสนุนค่าสมัคร
อืม อืม
นะครับที่ที่ให้ไปช่วย
ครับ
support ตรงนั้นก็ก็ส่งกันมาแข่งขัน
อืม
ก็ก็มาถึงตรงนี้ก็ก็ครึ่งทางแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็บังเกิดว่าโควิดรอบที่สองมาอีกแล้ว
อืม
ก็ต้องหยุดไปซึ่ง ranking เราตอนนี้ก็อยู่ที่สอง
ครับ
ซึ่งกับทั้งสามทีมเนี่ยก็ก็มธรรมศาสตร์
อืม อืม
มกรุงเทพและก็มทรรัตนโกสินทร์ซึ่งอยู่เนี่ยสู้ได้หมดเลยซึ่งเราก็ก็อยู่ในหนึ่งในสามอยู่แล้วตอนนี้
สู้ได้หมดเลย อืม ครับ
top three ครับ
อืมอ่ะถามนักนักเตะบ้างกัปตันบ้าง
ครับครับ
ภายใต้อยู่ในทีมมีโค้ชต่อยเป็นโค้ชหัวหน้าผู้ฝึกสอนใหญ่มี ท่านอาจารย์เป็นผู้จัดการทีม พวกเรามี อ่าการ train พวกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเรายังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกก็ พวกน้องๆครับ
อืม
จบมาจากที่โรงเรียนเป็นมัธยม
ครับ
ครับแล้วพอเข้ามามหาวิทยาลัยเนี่ยครับมัน การเล่นหรือรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยครับมันต่างจาก
อืม
บอลมัธยมเยอะครับ
อ่าบอลมัธยมกับบอลมหาลัยไม่เหมือนกันความเขี้ยวต่างกันเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ต้องให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ต้องปรับปรับตัวเพราะว่าพวกรุ่นพี่ตัวหลักๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหลือค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าจบจากการศึกษาก็ไปก็เยอะครับ
อ่า ครับ อืม อืม ครับ ผมถามนิดนึงอ่ะสมมุติว่า อ่าฟุตบอลของมหาลัยเนี่ยถ้าสมมุติจบการศึกษาไปแล้วหรือไม่ได้เรียนอยู่แล้วเนี่ยก็อยู่ในทีมไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือว่ายังอยู่ได้อยู่เป็นนักฐานะนักเตะเนี่ยครับ
ที่จริงนะครับสำหรับนักเตะนี้เราก็ไม่ได้ปิดกั้น
ครับ อืม
ถ้าเรายังมีทีมเล่นฮะอย่างอย่างอย่างผมกับพี่ต่อยตอนนี้
ครับ อ่า
ก็กำลังคุยอยู่เหมือนกันว่าสนใจจะหาทีมหรือหา
อืม
support หาสปอนเซอร์นะฮะ
อืม ครับ
ที่จะมาซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นลูกหลานก็เป็นพวกเจ้าของบริษัทหนึ่งนะครับก็สนใจที่จะเล่น
อืม
amateur เหมือนกันตอนนี้
ครับอืม
แต่ว่าด้วยสถานการณ์เนี้ยที่จริงเราก็ยังสนใจนะศิษย์เก่าที่จบการศึกษาที่ยังไม่มีงานทำจริงๆ
อืม ครับ อืมอืมอืม
เราก็ยังยังยังนึกถึงเสมอเราก็ไม่ไม่ทิ้งกัน
อืม
เปิดกว้างเปิดกว้างอยู่
แต่เปิดกว้างเสมอสำหรับสำหรับพวกนี้นะฮะเราถือว่าเป็นลูกเป็นหลานทุกคน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าสำหรับเด็ก ที่อยู่ในมอเนาะถ้าไม่มีสโมสรที่สนสนใจหรือ
อืม อืม
ได้รับโอกาสเนี่ยเราเราก็ต้องให้อยู่กับเราและเล่นกับเราฮะ
ครับ อืม มีโอกาสไหมจะเป็นสโมสรไปเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเคยมี มหาวิทยาลัยกรุงเทพสโมสรมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีโอกาสจะส่งในนามลงทีสองอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไหมครับ
สำหรับปัจจุบันนะครับ
คงคงไม่อะ
อาจารย์พูดเนี่ยก็คงคงคงเหนื่อยนะฮะ
อืม อืมอืม
ด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ครับ
ด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับด้วยด้วยหนึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควร
อืม อืมอืมอืม
มัน จะพูดว่าไม่เหมือนลักษณะของของของ ผู้บริหารยุคก่อนๆ
ครับ
ที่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 ทำมาผมขออนุญาตเอ่ยนามนะอย่างอาจารย์สุรีบูรณธนิตเนี่ยครับ
อ่ะ อืม
อาจารย์สร้างสนามเทนนิสของมหาลัยกรุงเทพ
ครับ
เก้าคอร์ตจัดการแข่งขันเดวิดคัพที่กรุงพระดอนมาเล่นที่มองเทพบางสิต
อืม อ่าอ่า ครับผมครับผม
อาจารย์สร้างสนามฟุตบอลสร้างทีมฟุตบอลมา
อืม
อาจารย์สมหมายดอกไม้เนี่ยซึ่งเราได้แชมป์ไทยลีก
อืม
สองพันหก นะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งผมว่า ทีมของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยทุกวันนี้นะพี่ต่อยนะผมว่าไม่มีใครทำได้
อืม ไม่มีไม่มี
ไม่มีใคร
แน่นอน
อ่ะไม่มี
ทำได้
ในยุคของโค้ชสมชายซับเพิ่ม
ครับผม
ผมว่ายาก
อืม
นะครับเพราะเพราะ ด้วยเมื่อก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดที่ได้แชมป์เมื่อตอนนั้นนะครับก็
ครับ
ด้วยเม็ดเงินยี่สิบสี่ล้านเองแต่ปัจจุบันนี้สิครับ
อืม ไม่พอด้วยซ้ำใช่ไหม
ไม่พอแน่นอนนะครับผมอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม อืมอ่ะกลับไปถามกัปตันหน่อยอยู่ในทีมโค้ชต่อยดุไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ดุครับ
อ่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเวลาลงทีม
บรรยากาศ
<laughs> เพราะว่าเท่าที่รู้สรรพคุณไม่น่าใช่ <laughs> มีบ้างบรรยากาศในทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่ ก็ไม่ดุแล้วนอกจากว่าน้องๆแบบ
อ่า
เพื่อนๆอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อืม
ไม่ฟังบ้างอะไรเงี้ยครับนอกลู่นอกทางบ้างอะไรก็จะมีบ้างครับ
ครับ อืม อืมเราคาดหวังตรงไหนครับ สำหรับการลงเล่นให้ทีมมหาลัยกรุงเทพเนี่ย
ก็อยากให้มองเทพ ประสบความสำเร็จ
ครับ
สำเร็จนะครับ
อืม
ก็อยากให้ได้แชมป์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอยากให้น้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบบเข้ามาตรงนี้ให้ได้อะไรมาก
อืม อืม อืม
มากกว่าตอนอยู่มัธยมอะไรเงี้ยเพื่อพัฒนาตัวเอง
อืม ครับ
ไปสู่เส้นทางอาชีพอะไรเงี้ย
อืมนะฮะกลับมาหาโค้ชต่อยครับถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ปกติโควิดหมดแล้วอะไรแล้ว
ครับ
มีภารกิจต้องทำอะไรบ้างสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน
ก
ของมหาลัยกรุงเทพครับ
็ ครับช่วงนี้ก็จะมีโปรแกรมแข่งการแข่งขันใน
อืม
อ่าของเทคโนพระนครเหนือก็คือ
ครับ
Invitation
อืม
นะซึ่งเป็นการ แข่งขันในระบบเหมือนเหมือนทัวร์นาเมนต์นะครับ
อืม
ครับมันก็จะเป็นการแบ่งรอบแรกออกเป็นกลุ่ม
ครับ
แบ่งสายเป็นกลุ่มแล้วก็ไปน็อกไปน็อกแล้วก็ไปชิงชนะเลิศอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วก็
เป้าหมายก็มีที่เดียวยังไงก็ต้องแชมป์อย่างเดียวสำหรับมอกรุงเทพ <laughs> หรือหรือยังไงครับ
ถามว่าคือคือเป้าหมายก็น่าจะอยู่ที่แชมป์แหละครับแต่ว่าจะไปถึงไหน
ครับ อืม
แค่นั้นเองครับว่าด้วยศักยภาพของ
อืม
ของนักเตะก็เหมือนที่กัปตันพูดอะครับว่าบางทีแล้วเด็กปีหนึ่งเนี่ยน้องๆที่ขึ้นมาจากฟุตบอลขาสั้นเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
ในสมัยก่อนเคยเล่นแต่ นักเตะในระดับเดียวกันอายุไม่เกินสิบแปด
ครับ
แต่พอมาขึ้นมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่ใช่แล้วไง
ไม่ใช่แล้วอ่าครับ
วิธีการหรืออะไรการเล่นเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงหมด
อืม
แล้วก็ เท่าที่ผมเอามาใส่ให้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบในการซ้อมของระบบอาชีพ
ครับ อืม
และการพัฒนาไปสู่อาชีพซะมากกว่าที่จะไปเล่นฟุตบอลในระดับระดับมหาลัยล่างๆ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนสนใจและมีวินัย
ครับ
ก็จะต่อยอดและไปเร็ว
อืม
แล้วก็จะไปสู่อาชีพ
อืม
แต่ถ้ามันก็ยังมีมั่งที่กัปตันว่าเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีบางคนที่ยังต้องปรับเนื้อปรับตัวกับวิธีการเล่นหรือ
อืม อืม
วิธีการซ้อมซึ่งซึ่งซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยคือในฟุตบอลนักเรียนเนี่ยบางทีมนะครับ
อืม ครับผม
บางทีมเนี่ยคือ คือมีแรง
อืม
เตะไปข้างหน้าใช้ความแข็งแรงความเร็ววิ่งไปแล้วก็สามารถเอาชนะเพื่อนร่วมทีมคู่ต่อสู้ได้ก็เป็นฝ่ายชนะ
อืมอืม อ่า ครับ อืม อืม
แต่พอมาฟุตบอลระดับมหาลัยหรือไปอาชีพเนี่ย
อืม มันไม่ใช่ ครับผม
เขามีวิธีการอ่าคุณมีแรงอย่างเดียวมันไม่พอมันไม่พอสำหรับการเล่นเพราะนั้นก็
มีไม่พอ อ่า ไม่ได้อ่า ครับ
สิ่งสิ่งที่พวกเขาต้องปรับเนี่ยทัศนคติใหม่ในเรื่องของการซ้อมการดูแลตัวเองการเล่นเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อืม
แต่ว่า เท่าที่สัมผัสมาในระดับมหาลัยกับอาชีพมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า เวลาอาชีพเนี่ย
ครับ
เขานักเตะเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองค่อนข้างจะดี
อืม อืมอืม
แต่ในระดับ ระดับมหาลัยเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งในเรื่องของแรงจูงใจนอกสนาม
อ่า อืมมันเยอะกว่า
ซึ่งสิ่งเร้าเนี่ยมันเยอะ
อ่าครับ
ถ้าใครไม่สามารถ control ตัวเองได้เนี่ยมันถ้าหลุดวงโคจรไปแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็จะจะยากหน่อยตรงเนี้ยเพราะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืมเพราะครับ
เวลากลับมาซ้อมบางคนอยู่ดีๆเล่นอยู่ดีๆบางทีก็ผิดฟอร์ม
อืม อ่า
ผิดอะไรไป
ครับ
มันไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าเรื่องการฝึกซ้อมแต่สาเหตุส่วนใหญ่เท่าที่วิเคราะห์ดูมันจะมาจากเรื่องการของการดูแลตัวเองความรับผิดชอบตัวเอง
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกอ่ะ
ครับ
คือคือนักเตะของมหาลัยกรุงเทพเนี่ย
อืม
คือนอกจากคุณจะได้เล่นฟุตบอลแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะต้องเรียนหนังสือและได้ความรู้จริงๆ
อืม ครับครับ
ในการที่ คุณอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลตลอดชีวิตเหมือนที่ท่านอาจารย์พูด
อ่า อืม
คุณจะต้องไปประกอบอาชีพ
ครับ
เมื่อเมื่อมาถึงวันนั้นเนี่ย คุณจะรู้ว่าไอ้ความรู้จริงๆที่คุณ ความสามารถพิเศษคุณเล่นฟุตบอล
อืม
กับความรู้จริงๆที่คุณเรียนรู้อยู่ในสถาบันเนี่ย
ครับ
แล้วก็สามารถที่เอาความรู้ในสถาบันเนี่ยเอาออกไปทำงาน
อืม
ที่คุณจะต้องมาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยนอกเหนือจากฟุตบอล
อืมอืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับคือคือที่มองเทพเนี่ยผมมองว่ามัน ที่มันดีก็ตรงที่ว่าหนึ่ง
อืม
คือเราไหนเรามีความสามารถพิเศษคุณไปแสดงออกเลยแล้วการเป็นนักกีฬาทุนของกีฬา
ครับ อืมอืมอืม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณก็ต้องเรียนหนังสือด้วย
อืมอืม
แล้วเกรดคุณก็จะต้องถึงสองด้วยที่มหาลัยกำหนด
ครับ อ่าเป็นเกณฑ์ของเขาของทางมหาลัย
ใช่ครับ แต่ทุนเนี่ยมหามหาลัยเนี่ยให้ทุนร้อยคุณเลยอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่คุณจะรักษามันได้ไหมเพราะว่า
อ่า มันต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วย
ครับเพราะคุณต้องสนใจเรื่องเรื่องการเรียนการอะไรด้วยซึ่ง
อืม อืม
เรื่องการเรียนเนี่ยเราโฟกัสว่าให้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ที่สุด
อืม
อันดับหนึ่งแล้วรองลงมาก็ถึงจะเป็นตรงนี้
กีฬา
ครับ
อ่า
ส่วนพอคุณเรียนจบไปเนี่ยอย่างอย่างกัปตันเนี่ย
ครับ อ่า
อย่างปีหน้าก็จะจบแล้วเหลืออีกตัวเดียวอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอ full time แล้วเนี่ย คุณสามารถจะไปเป็นนักเตะอาชีพโดยที่คุณไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังเลย
อืม
คุณทำอาชีพฟุตบอลไปเลยเต็มที่
ครับ
จนกว่าคุณจะเล่นฟุตบอลไม่ได้คุณก็ไปทำงาน
อืมอืม อืม
มันก็จะเป็นการต่อยอดอาชีพเขา
อืม อันนี้เดี๋ยวถามผู้จัดการทีมหน่อยครับ ถ้าอย่างนี้เรามีปัญหาในการหานักเตะเข้าทีมไหมเพราะว่าผมว่าแต่ละปีนักเรียนทุนไม่น่าจะมาจากฟุตบอลอย่างเดียว เรามีการหาสเกาหานักเตะบ้างไหมครับ
ก็ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยโดยยุคปัจจุบันนี้ของของทุนกีฬาเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
เนื่องจากว่าทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
ตอนนี้
แข่งกันเยอะ
เปิดแข่งกันสูงมาก
ใช่
นะครับของของของมหาลัยต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีทีมลีก
อืม ถูกต้องครับอ่าใช่
ซึ่งก็ได้เปรียบ ทางทางทางมองเทพแล้ว
ครับ
แต่ทางเราเนี่ยเราก็ไม่ปิดกั้นโดยเฉพาะทุนฟุตบอลซึ่งซึ่งเราชื่อเสียงเรา
อืม อืม
เคยสร้างมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะไม่ได้แชมป์ที่สุดแต่เราก็เคยมีผลงานชื่อมันยังมีอยู่คำว่ามหาลัยกรุงเทพ
อืม อืม อืม
เราก็ยังมีให้ทุนการศึกษาของนักกีฬาฟุตบอล
อืม
อย่างปีนี้ทางทางผมและโค้ชต่อยเนี่ย
ครับ
ก็ดำเนินการคัดไปแล้วหนึ่งรอบซึ่งตอนนี้เราก็ก็ลงในหน้าเพจแล้วประกาศแล้ว
เปิดเปิด
อืม
เปิดคัดปกติ
คัดไปแล้วรอบแรก
อืม
ก็มาคัดประมาณสามร้อยคน
หมายถึงว่าเปิดคัดนี่หมายถึงว่าเปิดจากอ่าคนที่อายุถึง หรือว่ายังไงครับเปิดจบ
ที่ ที่จบมหก มา
จบม หก มายังไม่ได้ต่อมหาวิทยาลัย
อ่าที่ ถูกต้องครับ
ก็คือมามาคัดกับทางมหาลัยกรุงเทพก่อน
ทีม ชมรมฟุตบอลมหาลัยกรุงเทพครับ
ถ้าผ่าน ค่อยว่ากัน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราก็เปิดแล้วก็คัดมาแล้วประมาณสี่สิบกว่าคน
ครับ
ซึ่งจะมาคัดอีกรอบหนึ่งแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้
อืม อืมมันยังลำบากอ่าครับ
เราก็ต้อง drop ไว้ก่อนลำบาก ก็ประกาศไว้ก่อนว่าคุณก็ผ่านรอบแรกแล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีรอบสองอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ซึ่งหลังจากนี้นะฮะ
อืม
ก็ตั้งใจไว้นะครับตั้งใจว่าจะขอมหาลัยสิบถึงสิบห้าทุนให้ได้ถ้าได้ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็กิเลสสิบทุนก็ก็ถือว่า
ครับ อืม อืม ครับ อ่า
ประสบความสำเร็จสำหรับกีฬาชมรมฟุตบอล ที่ชมรมใหญ่
ทีมของมอกรุงเทพเนี่ยมีนักเตะอยู่กี่คนครับประมาณโดยประมาณ
ตอนนี้นักกีฬาทุนก็ประมาณสามสิบกว่าคน
โอ้โหก็เยอะอยู่นะ
ก็ก็ถือว่าเยอะนะฮะ
ครับผม
แต่สามสิบเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่กัปตันฟุกพูดนะครับว่าก็ทยอยจบกันบ้างแล้วนะพี่ต่อยนะก็คือทยอยจบกันบ้างละ
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้ก็ สามสี่ คนละที่จบปีนี้ไปแล้วก็นี่ก็จออยู่แล้วถูกต้องครับ
อืมเราก็ต้องหามาทดแทน อ๋อ
ตามตำแหน่งที่ขาดไป
ครับเอาหมายถึงว่าถ้าจบไปแล้วเนี่ยกลับมาเข้าทีมในฐานะนักเตะไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีงานทำอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า
อ่า ครับผม
เราถ้าเราส่งอเมเจอร์เรามีผู้สนับสนุนเราก็ยินดีที่จะให้เล่นกับเรา
อ่าได้อันนั้นได้ แต่ถ้าสมมุติว่าส่งในนามมหาลัยที่จะแข่งอีเวนต์กับมหาด้วยกันเองอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าของมหาลัยนี่ไม่ได้หรอกครับเนื่องจากว่าของมหาลัยเนี่ยต้องเป็นบุคลากรและต้องเป็นนักศึกนักกีฬาที่เรียนอยู่มหาลัยนั้นๆปัจจุบัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช่
เท่านั้นครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวถามกัปตันทีมหน่อยจากนี้เราวางแผนอนาคตยังไงครับถ้าสมมุติว่าสำเร็จการศึกษาที่นี่ไป
ก็จะเดินเส้นทางฟุตบอลอาชีพครับ
ครับมีสโมสรมาทาบทามบ้างหรือยัง
ก็ยังครับตอนนี้
แล้วเราเล็งไว้ไหมเรามีเราเราเล็งไปคัดกับสโมสรไหนบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้เล็งนะครับก็
อ๋อ
กะว่าถ้าได้ทีมไหนก็ ก็เดินเส้นทางนี้แล้ว
อืม ก็คือเราจะไปสายบอลอาชีพเลย
ครับ
แต่เดิมแต่เดิมเขาก็
ถ้าถ้า ครับ
เคยเป็นนักเตะของโปลิศเทโรอยู่ชุด
อื มอันนั้นไม่ยากถ้าอย่างนั้นเออนะฮะก็เดี๋ยวกลับไปหา ทีมเก่าได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปหาโค้ชอ้นได้
อ่า <laughs> นะอ่ะสุดท้ายแล้วครับมีอะไรฝากไหมครับผู้จัดการทีมครับฝากอะไรถึง ผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ติดตาม ชมรมฟุตบอลของของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับซึ่งซึ่งก็ในยุคที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับกับโค้ชต่อยพี่พี่ต่อยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับเท่าที่จะทำได้นะครับเนื่องจากว่าก็ปีนี้ก็กลับมาในยุคสถานการณ์แบบนี้นะพี่เนาะ
อืม ครับ
กีฬามหาลัยก็เล่นไม่ได้
อืม
ช้างยูชิเมนครับก็เล่นไม่ได้
อืม
ซึ่งก็ปิดกันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำเต็มที่และทำให้ดีที่สุดเพื่อมหาลัยกรุงเทพครับ
อืม อืม ครับอ่ะไปที่กัปตันหน่อยมีอะไรฝากถึงแฟนแฟนแฟนคลับเราไหมหรืออะไรอ่า ถึงมหาลัยมีถึงเพื่อนๆน้องๆไหมครับ
อ๋อก็อยากให้แบบทุกคนเต็มที่ครับแล้วก็ช่วยเหลือมหาลัยให้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ครับแล้วก็
ครับ อืม อืม
จะพยายาม ทำให้เต็มที่ครับ
อืม อ่ะกลับมาที่หัวเรือใหญ่ครับพี่ต่อยครับมีอะไรฝากถึง แฟนคลับ ของทางมอกรุงเทพแล้วก็อ่าแฟนคลับของโค้ชต่อยไหมฮะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยก็อยากให้โค้ชต่อยรับงานสโมสรอยู่เยอะนะผมว่า เพราะมีหลายคนถามว่าเอ้ยโค้ชต่อยหายไปไหนเนี่ยโค้ชต่อยหายไปไหน
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟน ช่อง T-Sport ใช่ไหมครับแล้วก็แฟนรายการ
ครับ อืม
แล้วก็ขอบคุณพิธีกรและทีมงานนะครับที่ให้โอกาส
อืม
มาร่วมรายการในวันนี้ก็ ก็อยากฝากถึงแฟนบอลนะครับรวมทั้งแฟนบอลทางบ้านหรือแฟนบอลที่เป็นแฟนบอลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ
ในช่วงนี้ก็ ต้องตามสถานการณ์ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง
อืม ครับ
ให้ดีครับแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปได้
อืม อืม
นะตรงนี้ก็ ถ้าผ่านในช่วงวิกฤต ตรงนี้ไปได้เนี่ยเราก็คงจะไปคิดถึงอะไรครับหน้าที่ในการ
อืม อืม
ของการทำหน้าที่ของเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ตัวผมเองเนี่ยก็ขอโฟกัสในการที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อืม อืม อืม
ให้ดีที่สุดก่อนเพราะผมถือว่า
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองเทพเนี่ยให้โอกาสผมมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วแล้วก็โดยเฉพาะพวกน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ยที่เป็นนักฟุตบอลอยู่เนี่ย
อืมอืม ครับ อืม อืม
ผมเองก็ถือว่ามันเป็นงานท้าทายอย่างหนึ่ง
อืมอืมอืม
ซึ่งตัวผมเองก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะเป็นงานที่ท้าทายอีกอย่างที่ว่า
อืม
ผมอยากจะทำให้มันสำเร็จแล้วก็อยากสร้างนักเตะ
ครับ
ที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
อืม
ให้สามารถที่จะไปเดินในลีกอาชีพได้โดยที่ไม่อายใคร
อืม
ให้ให้มันสมกับที่นะครับที่มาเข้ามาจากที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ไม่ให้เสียชื่ออืม
ใช่ครับเพราะแต่เดิมมาเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ดีเหมือนเก่าในสมัยยุคที่พี่ชายทำคือพี่สมชายทรัพย์เพิ่มทำแต่ผมก็กับอาจารย์เนี่ยก็พยายามจะทำให้มันไปอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงที่สุด
อ่า ครับ อืม อืมอืม
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเตะที่เรามีอยู่ชุดพวกเนี้ยจะเดินไปในทิศทางอาชีพในวันข้างหน้าซึ่งเรามองเห็นเขาแล้วเราก็จะมีความสุข
ครับ
ในการนั้นส่วนเรื่องที่ตัวผมเองเนี่ยจะไปรับงานทำทีมอาชีพอะไรทีมใดทีมหนึ่งนะครับมันมันมันก็มีโอกาสครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
อืม อืม อืมโฟกัสตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ก็คือขอโฟกัสตรงที่
ครับ
สถาบันที่มกรุงเทพของเราก่อนเป็นอันดับแรก
อืม ครับ อืม อืม
ก็ หวังอย่างยิ่งว่า
อืม
แฟนฟุตบอลที่เป็น แฟนที่ติดตามผมหรือแฟนที่ติดตามรายการ
ครับ อืม
แฟนที่ติดตามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยครับคงอยากให้การสนับสนุนและติดตาม
อืม ครับ
ตลอดไปครับ
อืม
ครับ
มี ช่องทางการติดต่อไหมครับว่าทางทีมเราอ่าทีมนี้ไปอยู่ในไหนมีเพจไหมครับมีเพจไหมครับอ่าเฟซบุ๊กหน่อยครับ
ก็ มีมีเพจของชมรมฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับแล้วก็หรือไม่ก็อีเมลผมเองนะครับติดต่อโดยส่วนตัวนะครับวิวิวิสุทธ์นะครับ
ครับผม อ่า ครับ
p at bu ac th นะครับหรือ
อ่า อ่ายังทันถ้าสมมุติว่าอยากจะมาเป็นหนึ่งในนักเตะ
ยังทันครับยังทัน ถูกต้องครับอ่า
อ่าก็เดี๋ยวต้องผ่านกระบวนการในการ test ร่างกายฝึกซ้อมก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นเมลให้
ได้ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เพจให้นะครับอ่ะ
ได้ครับ
สุดท้ายนี้หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับ Sport Talk with กูรู นะครับขอบคุณอ่าโค้ชต่อยขอบคุณท่านนะขอบคุณนะครับอ่าที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Sport Talk with กูรู ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณสี่ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ